สวัสดีครับ พบพ้อกันแล้วครับผมทางช่องนกเขาโนนระเบิดครับ ช่วงเวลายามเช้าครับผม บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับเพิ่งเกี่ยวข้าวไปครับผม เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จไปใหม่ๆครับ มื้อนี้ออกมาตามนกเสียงใหญ่ครับผมควันเต้าจากควันเนาะครับเนาะ นกต่อก็ใส่แล้วล่ะครับกำลังขันครับผม เมื่อวานใส่ต้นนี้ครับ ใส่ต้นนี้นกมาบ่ถึงครับเป็นนกเสียงใหญ่นกกุกหนึ่งเสียงใหญ่ครับ เสียงใหญ่ขันม่วนครับผม มื้อนี้ก็เลยลองขยับไปเบิ่งครับขยับไปทางพุ่นครับ โอเคครับผมหมานบ่หมานถ้าลุ้นกันเบิ่งครับ ไปครับ โอเคครับผม อาจารย์ ตอนนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วครับ เจ้าภูระเบิดครับ ทำได้ครับเช้านี้ โอเคครับผม เอาเดี๋ยวลงมาเบิ่งโตนครับอาจารย์ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ลงมาแล้วครับ เจ้าภูระเบิดกับเฉลยครับผม เป็นเฉลยเสียงใหญ่ครับตัวนี้ งามอยู่ครับลายปีกลายคอถือว่างามครับผม แข้งขา แข้งขาตันๆใหญ่ๆครับอาจารย์ โอเคมัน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 ครับผม ตามต่ออยู่สองค้อนครับ เมื่อวานใส่อยู่พูนครับบ่นกนกไปบ่ถึงครับผม วันนี้ก็เลยขยับมาครับ ขยับมาหาครับบ่พลาด พอนกมันอยู่ฝั่งนี้ครับ นกมันอยู่อุ้มนี่ครับผม โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่ามันมันมันครับผม ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เขามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องนกเขาโนนระเบิดนำเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ